ตอนนี้น้ำหมดครับน้ำหมดเราต้องไปตักน้ำมาให้เขานะครับไปเอาน้ำที่สระน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ อ่าใส่อ่างอย่างนี้แหละครับเพราะเราไม่มีเงินที่จะไปซื้ออ่างใหญ่ๆเนาะเอาไว้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะค่อย อ่าทำสระว่ายน้ำให้มันนะครับ นี่นะครับ เอาอีแก่ไปครับสองแก่เลยครับ นู่นแก่แรกเดินไปนู่นครับแก่สองนี่ครับกำลังจะสตาร์ท ไกลหน่อยนะครับ ไป เอาแค่สองอันพอ ใส่ไว้สองอันก็พอ ไป อย่าลืออีกเยอะพอพอพอแล้วไป อ้าวถึงแล้วนะครับเอาน้ำตรงนี้นะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ปีนี้ก็คงจะคุ้มจะอ่า ไม่ขาดน้ำนะครับเหมือนปีก่อนๆนะครับ เราจะตักน้ำจากที่นี่นะครับซึ่งใช้เวลาไม่มากนะฮะระยะทางก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับเอาไปไว้ให้เขาที่คอกนะครับเราจะทำวันเว้นวันนะฮะ อ่าเขากลับมาจากอ่าปล่อยแล้วเข้าคอกแล้วบางทีกลางคืนเขาก็จะหิวน้ำนะครับเพราะมีควายตัวเล็กเยอะนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะทำอย่างนี้วนไปนะครับเพราะเราไม่มีประปานะ พอแล้วครับ ทางไปเลย น้ำเนาะ
เฮ็ดถึงกันนั้นเมื่อ
นี่ดิ
เอาหดโตมันน่ะนะ
น้ำไหม น้ำไหม ธรรมดาอยู่แล้ว จะดูผ่านกล้องเฉยๆดูเขาทำงานผ่านกล้อง ไม่ต้องห่างจากกล้องดูกล้องอย่างเดียว ลองดูตามเขาเนี่ย ไม่ต้องไปบังหรอก เขาไปตัดเอง นิสัยอีก อันนี้วันมันทำไมคว่ำ
ขี่รถขี่เลยขี่ได้
มันนอนแล้ววะ
ทุกอย่างจะแจ้งเราเท่า
ใครมาขี้ใส่วะ
เท่าของเราเลย
พังดากมันจะเคลียร์ดินะ อย่างเงี้ย
คุณพ่อมาเลย